ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี จากนั้นเวลา แปดนาฬิกา นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล และพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางสุรินทร์ บ้านละออก ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสันทัศน์ แสนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าว และในเวลา สิบสี่นาฬิกา นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีรับพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิโรตมางกูล สิริวิบูลย์ราชกุมาร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางสุรินทร์ บ้านละออก ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี